ตอนนี้พ่อท่านก็ มี ความดำริ ที่จะเอาเรือมาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ดู เพราะว่าเรือแต่ละลำเนี่ย มันต้องใช้ไม้ ที่มีอายุมาก อย่างน้อยก็เป็น100 ปีขึ้นไป ทีนี้เมื่อ ตั้งใจเอามาอนุรักษ์ก็ เอามาทำที่อยู่อาศัยด้วย
ฝั่งเอ่ยฝั่งน้ำแม่มูล งามรุ่งอรุณแสงทองส่องใจ รินเอื่อยไหล สายทานทอดยาวสุดตา ทานธารางามล้ำลือกล่าวคำใด ดังสวรรค์ฟ้าเรือ อยู่แดนไทย
ในโอกาสรำลึกถึงคนดีที่จากไป
ย่ำเย็นคำ
ในครั้งนี้ ที่บ้านราชก็จะขอรำลึกถึงหลวงตาแดนเดิมพรหมจริโย หรือพวกเราเรียกกันสั้นๆว่าหลวงตาพรหม หลวงตาพรหมเป็นดั่งพระพรหมของชาวอโศก ที่ใครได้สัมผัสกับท่าน ก็จะได้ รู้สึกถึงความเมตตากรุณา ที่ท่านจะมีให้ต่อทุกๆคน แม้ท่านจะมาบวชตอนอายุมาก จนเขาเรียกหลวงตาเนี่ย แต่ท่านก็ไม่เหมือนหลวงตาทั่วๆไป ที่ท่านจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะรับฟัง ผู้อื่นรับฟังพระจะเป็นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานท่านก็ไม่ ถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใด ท่านน่าจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญในเรื่องสาธารณโภคี เป็นผู้มีสารานิยธรรม ที่ระลึกถึงผู้นั้นผู้นี้ แต่ต้องยกให้ว่าเป็นสมณะยอดเยี่ยมของชาวอโศกก็ได้ใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย ท่านก็พร้อมที่จะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ ด้วยจิตเมตตาของท่านอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่พวกเราจะรู้จัก ท่านดีก็คือ แม้ท่านจะทำงานใหญ่ นะที่บ้านลาด เป็นตัวหัวเรี่ยวหัวแรงตัวประสาน ที่จะเอาเรือต่างๆเนี่ยมาเป็นบ้านลาดเมืองเรือในทุกวันนี้ ก็ฝีมือการประสานเชื่อมโยงที่ไปตามอู่เรือไปตามคานเรือ นะจนได้มีเรือมากมายอยู่ที่บ้านลาดในขณะนี้ แม้ท่านจะทำงานใหญ่แต่ท่านก็ ไม่ได้ นะ แสดงความใหญ่โต การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าไม่ได้รู้เท่าทันเนี่ยทำงานใหญ่อัตตาก็จะใหญ่ตามไปด้วย แต่ท่านก็ทำด้วยความเล็กความน้อย ประหยัดมัธยัสถ์ นะ จนรู้สึกว่าพวกเราก็สัมผัสได้ว่าท่านไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอะไร จน ได้เกิดสิ่งที่มีเรือใหญ่ๆอยู่บ้านลาดมากมาย
พอมาอยู่สันติอโศกหลวงตาแดนเดิมพรหมจริโยก็เป็นพระพี่เลี้ยงในการดูแลสอนพระธรรมสอนวินัยอะไรต่อมีอะไรให้ นะจนกระทั่งเป็นปะเป็นนาคอะไรทำนองเนี้ย นะแล้วก็ช่วงเวลาที่เราจดจำไม่ลืมเลยก็คือช่วงที่อาตมาเป็นนาคอยู่6เดือนเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ3เดือนเนี่ยอาตมาเนี่ยส่วนตัวอาตมาเนี่ยนะที่ไปนอนเฝ้าเรือ เรือเอี้ยมจุนเนี่ยก่อนที่เราจะขนมาที่ราชธานีอโศกเนี่ยเราจะต้องเอาไป มัดรวมกันไว้ให้ได้ยอดให้ได้เป้าก่อน นะ4ลำมั่ง7ลำมั่งอะไรลักษณะเนี่ยมันมีอยู่ล็อตหนึ่งที่อาตมานอนเฝ้าเรือเอี้ยมจุนอยู่ประมาณ11ลำในบางครั้งที่เรามีการกู้เรือซึ่งเป็นงานที่หนักสาหัสสากรรจ์เนี่ยแล้วก็ในบางครั้งที่เป็นงานขนเรือซึ่งหนักไม่แพ้กับกู้เรือเหมือนกันหลวงตาเองท่านก็ไปด้วยทุกครั้ง นะไปด้วยทุกครั้งและท่านก็จะเป็นพระพี่เลี้ยงในการที่จะแนะนำ นะพอถึงจังหวัดตรงนี้ในการขนย้ายเรือเนี่ยติดต่อบ้านหลังนี้เพื่อที่จะ เตรียมอาหารการกินไปถึงจังหวัดนี้เตรียมตรงนี้ไปถึงจังหวัดนี้เตรียมตรงนี้อะไรเงี้ยคือหลวงตาเนี่ยจะวางแผน แทบจะทุกเรื่องเลยนะในเรื่องของการขนย้ายในเรื่องเส้นทางแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิต ของพวกเรา นะแม้กระทั่งเรือมาถึงแล้วในการดูแลรักษาเรือซ่อมบำรุงเรือก็ยังเป็น หลวงตาแดนเดิมอีกเหมือนกันนะที่ช่วยในการเอาภาระและดูแลในเรื่องนี้
ช่วงหลังๆเนี่ยพอท่านป่วยนะท่านป่วยสุขภาพไม่ดีหลังจากที่ดูแลเรือมานานเนี่ยไปรักษาสุขภาพ นะบางทีก็ไม่ได้อยู่ในบ้านลาดนะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล หรือในที่อื่นนะก็ท่านก็โทรมาบอกนะโทรมาบอกท่านก็มีความเป็นห่วงนะเป็นห่วงเรื่องเรือ นะเรือที่ดูแลอยู่เนี่ยสิ่งที่ประทับใจนะหลวงตาว่าท่านก็เป็นผู้ที่เสียสละ นะเสียสละแล้วก็มีน้ำใจยอมเหน็ดเหนื่อย ชาวอโศกนะก็ควรจะระลึกถึงแล้วก็จดจำประทับใจท่าน
โอ้ลำน้ำมูล เกื้อกูลราชธานีแดนฟ้า แสงธรรม ทาบทาทั่วแดนธานี ผู้คน น้อมใจสร้างโลกใบนี้ ทักทอสายรุ้งไปทั่วแดนดิน ฝั่งมูลฝั่งงามน้ำใจ
มีต้นตาลที่เป็นป่าตาล ตอนท่านอยู่พวกเราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร มีเวลาว่างเมื่อไหร่ท่านก็จะชวนคนวัด ไปเก็บลูกตาลมาปลูกครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ รูปเดียวแต่ก่อนเนี้ยนะ ทำไปจนต้นตาลมันสูงใหญ่ขึ้นมาขนาดเนี้ยจนเรารู้สึกว่า โอ้โหนี่เป็นผลงานของหลวงตา
หลวงพ่อพรหมนี่มาอยู่บ้านลาดตั้งแต่ เริ่มตั้งบ้านลาด ครั้งแรกๆเลยนี่อาตมายังไม่มาหรอก มองการไกลเป็นคนที่มองการไกลว่า จะปลูกอะไรดี ท่านก็เล็งเห็นว่าที่นี่มันมีน้ำท่วมเนี่ยปลูกอะไรก็ยากอ่ะ ท่านก็เห็นต้นตาลนี่แหละมันทนน้ำทนแดดทนฝนน้ำท่วมก็ไม่ตายเนี่ยท่านมองการไกลตัวนี้ได้ ท่านก็เลยเอามาปลูกอ่ะ กว่าจะเอามาปลูกได้แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ๆจะเอามาปลูกเลยเพราะว่า มันต้องไปหาที่วัดที่มีไอ้ต้นตาลนี่เยอะๆน่ะ ไปเก็บ เม็ดตาลมาแล้วมาเอามาปลูก คนก็ว่าเอ๊ะ มันนานอีก ท่านบอกว่าไม่ต้องคิดว่านานหรอกเพราะว่าเราปลูกอนาคตว่า ให้ลูกให้หลานถึงแม้เราไม่ได้อยู่ไม่ได้กินก็ปลูกไว้ทิ้งไว้คนอื่นเขาจะใช้ประโยชน์ต่อในท่านคิดอย่างนี้นะ รู้ไหมท่านว่าท่านพูดกับอาตมาว่าไอ้ต้นตาลที่เม็ดมันออกมานี่โอ้ยเม็ดอ่อนๆกำลัง ไอ้ผ่ากินนี่ ใครได้กินแล้วโอ้ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวมันว่าก้านมันนี่สามารถเอาไปทำ ตีนไอ้ กระติกข้าวนี่ ก็ได้ ไอ้กาบที่เป็นก้านมันนี่เอาไปทำไม้กวาดก็ได้ ประโยชน์เยอะ อย่างทุกวันนี้เขาเอามาทำไอ้น้ำด่างก็ได้ ประโยชน์มันมากเลย แล้วต้นมันต้นใน60 ปีนี่ขึ้นไปนี่ มันจะมีแก่นแข็ง มากเลยท่านว่าทำทัพพีทำนั่นทำนี่ก็ได้ อาตมาว่านี่คุณค่าที่สูงที่สุดของหลวงตานี่ทำได้สมบูรณ์นะ คุณค่าที่ท่านทิ้งให้เป็นต้นตาลก็ดีเป็นสิ่งที่ท่านปลูกฝังไว้นี่ เป็นสมบัติ ของบรรลาดที่ท่านปลูกไว้นี่พยายามรักษาให้ดีหน่อย คนเรานี่ถ้าหากว่าปลูกต้นตาลขึ้น รักษาดีนี่ คนมันจะใจเย็นมันจะเย็นเข้ามาในร่มในเงาของต้นตาลนี่มันจะเย็นท่านว่างั้น ถ้าหากว่า เย็นไม่ได้เนี่ยอย่าหวังจะทำอาชีพอะไรเนี่ยจีบหายหมดท่านว่างั้น ถ้าคนใจเย็นไม่ได้รอคอยไม่ได้อดทนไม่ได้เนี่ย ท่านบอกว่า มันจะไม่ประสบผลสำเร็จมันจะร้อนลุกลี้ลุกลนตลอดเลยท่านว่า อาตมาเป็นจริงอย่างที่ท่านว่าจริงๆอาตมานี่พยายามจะเจริญรอยตามก็ปลูกนี่แล้วบ้านลาดท่านหามาให้นี่แต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ เม็ดตาลสุกนี่ หามา9 รถ คิดดู9 รถมันจะไปหามาจากที่ไหน ไปหามาจากวัดนั้นวัดนี้รอบนี้เขตนี้ไปหมดเลยที่มีต้นตาลเนี่ย อันนี้แหละอาตมาว่ามีคุณค่าเหมือนมันก็ให้ชีวิต ของบรรลาด ที่มันยังอยู่นี่ก็ยังเหลือกี่ต้นนี่ก็ให้รักษากันหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยก็คิดถึงคนที่ คิดถึงสมณะที่เอามาปลูกนะเป็นสมบัติของเราของลูกของหลานอยู่ได้หลายปี50-60 ปีนี่ โอ้ เป็นทรัพย์อย่างมหาศาลเลย สำหรับทรัพย์ภายนอก นะอยากให้รักษากันตรงนี้ไว้ให้นานๆ
การจากไปของท่านสิ่งที่พวกเราควรจะได้รำลึกถึงก็คือท่านทำสิ่งต่างๆด้วยความ เล็กความน้อยของตัวท่าน ด้วยความประหยัดมัธยัสถ์ที่ท่านจะพยายามประหยัดให้ได้มากที่สุดแต่ว่าผลงานที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้กับชุมชนของเรา หมู่กลุ่มของเราเนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่เราจะต้อง รำลึกถึง มันเกิดมาจากจิตวิญญาณที่ ลดตัวลดตน จึงมีผลงานที่ออกมาเป็นเรื่องที่เราจะต้องรำลึกถึงจริงๆมีบ้านลาดเมืองเรือ ได้ทุกวันนี้ก็เพราะผลงานของหลวงตา มี ต้นตาลเป็นป่าตาลอยู่ที่บ้านลาดทุกวันนี้ก็เป็นเพราะผลงานของหลวงตา คิดว่า ถ้าหลวงตาจะต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ยหลวงตาไม่ลืมบ้านลาดแน่นอนนะ และพวกเราที่อยู่บ้านลาดกันต่อไปก็ควรจะรักษา ผลงานของหลวงตาที่ได้ทำเอาไว้เนี่ย ให้ยั่งยืนเจริญกันต่อๆไป
โอ้ลำน้ำมูล เกื้อกูลราชธานีแดนฟ้า แสงธรรม ทาบทาทั่วแดนธานี ผู้คนน้อมใจสร้างโลกใบนี้ ถักทอสายรุ้งไปทั่วแดนดิน ฝั่งมูลฝั่งงามน้ำใจ แสงธรรมอำไพไปทั่วธานิน ยังหยาดริน มนธรรมชื่นช่ำจิตใจ ดังเวียงวังสวรรค์แสงส่องสวัย ความหวังในแสงธรรม อาบโลกา